ถ้าอยากผจญภัยไปในโลกของซอมบิคอน แล้วเราจะไม่มีรถได้ยังไง ตอนนี้นะครับ ผมจัดเต็มจัดให้แล้วนะครับ ผู้รอดชีวิตแต่ละท่านนะครับ ตอนเนี้ยเราอะสามารถที่จะทำการซ่อมรถที่เสียหรือว่าชำรุดได้แล้วนะครับ แถมรถคันไหนน้ำมันหมดนะครับ เอาไปเลยเติมน้ำมันเข้าไปเลยเต็มๆ ต่อไปนี้นะครับ ทุกซอกทุกมุมในโลกของซอมบิคอนเนี่ยครับ เราสามารถขับรถเนี่ยครับผจญภัยสำรวจไปได้จนทั่วแล้วนะครับ แต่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 นะครับ บางครั้งเนี่ย ฟ้าฝนเนี่ยครับก็ไม่ค่อยเป็นใจสำหรับเราเท่าไหร่นะครับ สำหรับซอมบิคอนตั้งแต่บิว สองจุดศูนย์สี่ เป็นต้นไปนะครับ ฝนมาแล้วนะครับพรึมพายุมาแล้วนะครับคลื่น อุปสรรคต่างๆไม่ได้มีเท่าเดิมนะครับ เรามีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ฝนฟ้าต่างๆเนี่ยครับก็เป็นอุปสรรคทำให้คุณ มีผลต่อการผจญภัยของคุณนะครับ แล้วคุณว่าต่อไปเนี่ยไฟนี่นะครับยังใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ